สาวเกาหลีคนนี้เธอมีชื่อว่ามินจอง ซึ่งตัวของเธอได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งในวันนี้ตัวของเธอจะเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่เป็นครั้งแรก เพื่อไปลิ้มลองอาหารของที่นั่น และสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิต โดยในคลิปวิดีโอนี้ ตัวของเธอจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตาม ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของมินจอง เธอก็ได้มาถึงที่เชียงใหม่แล้ว มินจองเธอบอกว่าฉันเพิ่งจะออกมาจากที่พัก ซึ่งตอนนี้ฉันก็อยู่ที่หน้าร้านขายอุปกรณ์ประกอบฉาก ซึ่งร้านนี้เป็นที่นิยมมากในหมู่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ ฉันอยากจะรู้ว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง เมื่อเธอเข้ามาภายในร้านแล้ว มินจองเธอบอกว่าที่ร้านนี้นอกจากจะขาย prop แล้ว ก็ยังเป็นร้านกาแฟเล็กๆอีกด้วย ถือว่าน่าทึ่งมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้เดินทางมาที่วันนิมาน เมื่อเธอได้เดินดูรอบๆ ภายในวันนิมานแล้ว เธอก็บอกว่าที่นี่มีร้านค้ามากมายเลย แต่ก็มีสินค้าที่ดูแปลกตามากๆ อย่างเช่นกระเป๋าทุเรียนนี่ มันเป็นอะไรที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และที่นี่ก็ยังมีศูนย์อาหารขนาดใหญ่ ซึ่งของกินที่นี่ก็ดูน่ากินมากจริงๆ แต่น่าเสียดายที่ฉันกำลังจะเดินทางไปที่ร้านขาย prop แต่ฉันก็ขอแนะนำว่าให้มาลองกินอาหารที่นี่ดู เพราะฉันเคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็อร่อยมาก ต่อมานะครับ เมื่อเธอออกมาจากวันนิมานได้ไม่นาน เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ร้านไม้มุงเงิน เมื่อเธอเข้าไปดูภายในร้าน มินจองเธอก็ได้เห็นว่าที่นี่มีแต่ของสวยๆและไม้แกะสลัก เธอบอกว่าที่นี่ก็ดูน่าสนใจดี แต่ prop ของที่นี่ค่อนข้างเล็กไปหน่อย เมื่อเธอออกมาจากร้านแล้ว มินจองเธอได้บอกว่า ตอนนี้อากาศร้อนมาก ซึ่งฉันอยากจะไปนั่งกินกาแฟที่ร้านคาเฟ่สักแห่ง หลังจากนั้นตัวของมินจอง เธอจึงได้เดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง พอเธอได้สั่งกาแฟมาแล้ว เธอก็ได้มาลองชิมกาแฟดู เธอบอกว่ากาแฟรสชาติเข้มข้นมาก มันอร่อยจริงๆ ในเวลาต่อมา มินจองเธอบอกว่า ฉันใช้เวลานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟนานมากๆ และตอนนี้ก็ใกล้ที่จะตกเย็นแล้ว ซึ่งฉันอยากจะไปทานข้าวซอยเป็นอาหารเย็น และฉันก็ได้หาข้อมูลมาแล้วว่า ว่าแถวแถวแม่สายมีร้านขายข้าวซอยชื่อดังอยู่ใกล้ๆ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเธอมาถึงที่ร้านขายข้าวซอยแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าที่ร้านนี้ได้รับดาวมิชลินด้วย พอเธอได้เข้ามานั่งภายในร้าน เธอก็ได้สั่งข้าวซอย และก็กุ้งทอดมากิน ในระหว่างที่รออาหาร มินจองเธอก็ได้มากินน้ำมะพร้าว เธอบอกว่าน้ำมะพร้าวหวานมากๆ พอข้าวซอยมาแล้ว เธอก็ได้มาลองกินข้าวซอย แล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ จากนั้นมินจองเธอก็ได้มาลองกินกุ้งทอด เธอได้บอกว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลย เมื่อเธอกินเสร็จ มินจองเธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง พอเธอเข้ามาภายในร้านแล้ว มินจองเธอก็ได้บอกว่า ฉันมาที่ร้านนี้เพื่อต้องการที่จะมานวดขา และฉันก็ได้สั่งกับพนักงานของร้าน ว่าให้นวดขาของฉันแรงๆได้ไหม ซึ่งพนักงานก็ตอบว่าได้ แต่อาจจะเจ็บนิดหน่อย ซึ่งฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก ในเวลาต่อมา เมื่อเธอนวดเสร็จแล้ว เธอก็ได้มานั่งจิบน้ำชากับของว่างที่ทางสปาได้นำมาให้เธอ เธอบอกว่าที่นี่มันสุดยอดจริงๆ สมแล้วที่เป็นร้านสุดนิยมของคนเกาหลี พอเธอเดินออกมาจากร้าน มินจองเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้ฉันคิดว่าจะเดินทางไปที่บาร์แห่งหนึ่ง เพราะว่าฉันต้องการที่จะไปร้องเพลงและกินอาหารที่นั่น หลังจากที่เธอมาถึง มินจองเธอก็ได้เข้าไปที่ห้องซ้อมกับนักแสดงอีกคนนึง พอพวกเขาเตรียมตัวกันเสร็จแล้ว พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ขึ้นมาร้องเพลงให้กับคนที่นั่งอยู่ภายในบาร์ได้ฟังกัน พอร้องเพลงกันเสร็จแล้ว มินจองเธอก็ได้มานั่งที่โต๊ะ เธอได้บอกว่าเจ้าของร้านอยากจะวาดรูปให้กับฉัน เขาเลยขอให้ฉันมาเป็นนางแบบให้หน่อย พอวาดรูปเสร็จ เขาก็ได้โชว์รูปให้เธอดู เธอได้บอกว่าเขาวาดรูปได้สวยมากๆ จากนั้นตัวของเธอจึงได้ไปนั่งผิงไฟกับเจ้าของร้าน ในวันต่อมาตัวของมินจอง เธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้ามานั่งภายในร้าน มินจองเธอก็ได้สั่งชาไทยมากิน เธอบอกว่าชาไทยมันอร่อยมากๆ ในเวลาต่อมานะครับ เมื่อตกเย็นแล้ว มินจองเธอก็ได้เดินทางมาที่ถนนแห่งหนึ่ง เธอได้บอกว่า ตอนนี้ฉันหิวมาก ฉันเลยตั้งใจว่าจะไปหาอะไรกินสักหน่อย หลังจากนั้นตัวของมินจอง เธอจึงได้เดินทางมาที่ศูนย์อาหารขนาดใหญ่ภายในวันนิมาน จากนั้นเธอจึงได้สั่งผัดไทยมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว มินจองเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ฉันขอแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะมากิน มันอร่อยจริงๆ ในวันต่อมา มินจองเธอได้บอกว่า ตอนนี้ฉันตั้งใจว่าจะไปหาอะไรดื่มสักหน่อย ก็เลยเรียกวินให้มารับ เมื่อเธอลงมาจากที่พักแล้ว เธอก็ได้ไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์และได้เดินทางมาจนถึงที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง พอเข้ามาภายในร้าน มินจอง เธอจึงได้เข้าไปสั่งกาแฟมากิน และเธอก็ได้เล่นกับแมว ต่อมา มินจอง เธอก็ได้เดินทางไปที่ร้านคาเฟ่อีกแห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้ามาภายในร้าน มินจองเธอก็ได้สั่งกาแฟลาเต้มา เธอได้บอกเกี่ยวกับร้านนี้ว่า ฉันเคยได้ยินมาว่าที่ร้านนี้ใช้เมล็ดกาแฟที่เจ้าของร้านเป็นคนปลูกเอง พอเธอได้ลองชิมแล้ว เธอจึงได้บอกว่า กาแฟมันอร่อยจริงๆด้วย แต่ฉันคงอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนัก เพราะลูกค้าของที่นี่สูบกัญชากันมากเกินไป จนฉันปวดหัว ในเวลาต่อมานะครับ มินจองเธอก็ได้เดินทางมาที่ตลาดแห่งหนึ่ง เพื่อที่เธอจะมาทานอาหารเย็น เมื่อเธอได้กินอาหารต่างๆ ที่เธอได้ซื้อมาแล้ว เธอก็บอกว่าอาหารแต่ละอย่างอร่อยมากๆ เมื่อเธอกินอาหารเสร็จแล้ว มินจองเธอจึงได้เดินทางเข้าไปที่ผับแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปปาร์ตี้และชมการแสดง ก่อนที่เธอจะเดินทางกลับไปที่ห้องพัก และเรื่องราวของเธอก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ